ISUZU D-MAX Space Cab X Series หนึ่งจุดเก้า Bluepower รุ่นปี สองพันสิบหก คันนี้ ออกรถเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท วันนี้คุณจะได้ผ่อนค่างวดเริ่มต้นเพียง หกพันเก้าร้อย เท่านั้นเองนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์พี่โบอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้พี่โบประจำการที่บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้พี่โบก็จะพาทุกท่านมาพบกับ ISUZU D-MAX Space Cab X Series หนึ่งจุดเก้า Bluepower และคันนี้เป็นรถรุ่นปี สองพันสิบหก ค่ะ เป็นรถที่ปีใหม่ไม่น้อยแน่นอนค่ะ เราไปชมความสวยพร้อมๆกันเลยนะคะ และสำหรับ ISUZU D-MAX X Series คันนี้นะคะ บอกไว้เลยนะคะว่าเขามีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัวมากๆเลยนะคะ ด้วยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ และสำหรับ X Series รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นปี สองพันสิบหก ที่เริ่มต้นด้วยสเกิร์ตด้านหน้าสีแดงเข้มๆ สดๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ และแน่นอนค่ะ ISUZU D-MAX X Series จะต้องมีสติกเกอร์ที่แสดงสัญลักษณ์ของ X Series นั่นก็คือสติกเกอร์คาดที่ฝากระโปรงหน้าและฝาท้ายด้านหลังนะคะ และมาพร้อมตัวอักษร Isuzu สีแดงที่ด้านหน้า ตัดกับกระจังหน้าสีเทา dark grey ได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ให้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ และแน่นอนค่ะตัวท็อปแบบนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ นอกจากความเท่ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่มาเดิมจากโรงงานแล้วนะคะ วันนี้คันนี้ยังมีแต่งเพิ่มเติมมาให้ด้วยล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ เป็นล้อแม็กเวลขอบ สิบแปด หน้าดำร่องแดงเข้ากับตัวรถได้อย่างลงตัวเลยนะคะ กระจกมองข้างของเขาก็สามารถปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ และกระจกมองข้างก็เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัวอักษร Space Cab สีแดงแน่นอนค่ะ X Series ตัวอักษรสีแดงแน่นอนนะคะ และสเกิร์ตด้านข้างทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาจัดเต็มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ X Series คันนี้ มีครอบมือเปิดแบบโครเมียมเพื่อป้องกันร่องรอย ขีดข่วนจากการใช้งานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวฟิล์มของคันนี้นะคะ เป็นฟิล์มประหลอด หกสิบ นะคะ ภายในส่องออกมาภายนอกดูสว่างแน่นอน แล้วก็ตัวสีของฟิล์มประหลอดคันนี้นะคะ ตัดกับสีรถได้เข้ากันแล้วก็ลงตัวสุดๆเลย เดี๋ยวโบพาชมเม็ดอาร์ตกันค่ะแน่นอนค่ะสำหรับ X Series คันนี้นะคะ เป็นรถปีใหม่นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายด้วยการเปิดแคปได้เป็นตัว Space Cab แบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ชมเม็ดอาร์ตกันค่ะ เม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยเลยนะคะ ตะเข็บตรงแนวนะคะ ใช้มือลูบนะคะ ไม่บาดมือแน่นอนค่ะ warranty ให้เลยนะคะ ว่าคันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักมาแน่นอนค่ะ มาดูความเท่กันต่อที่ด้านท้ายรถของคันนี้กันนะคะ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของ X Series ก็จะต้องมีสติกเกอร์คาดท้ายมาให้แบบนี้นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ไฟท้ายของเขาดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะ เพราะให้ไฟท้ายมาแบบหลอด แอล อี ดี นะคะ ชัดเจนแน่นอนเมื่อคุณอยู่บนท้องถนนค่ะ และที่ด้านหลังของเขาก็จะมีสเกิร์ตด้านหลังมาให้ด้วยลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับชุดแต่งเดิมจากโรงงานของคันนี้ เดี๋ยวโบพาไปดู Option ภายในกันค่ะ โอเคค่ะสำหรับภายในของคันนี้นะคะ เดี๋ยวโบ warranty ความใหม่ของคันนี้ด้วยเลขไมล์ให้เลยนะคะ และสำหรับเลขไมล์คันนี้เพียง แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ และเรามาดูความโดดเด่นของภายในของรุ่น X Series คันนี้กันค่ะ X Series เขาจะให้โทนภายในมาด้วยโทนสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงนะคะ ที่ขอบประตูก็จะมีคาดสีแดงมาและก็พิมพ์ตัวอักษร X มาด้วยนะคะ นั่นก็คือแสดงรุ่นรถ X Series นั่นเองค่ะ และคอนโซลภายในก็จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ตกแต่งพลาสติกสีแดงเพิ่มเติมมาให้นะคะ ตัวเบาะเองก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดแซมกับสีแดง แบบนี้คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ X Series แน่นอนค่ะ และเครื่องเสียงของคันนี้ไม่แพ้รุ่นใดๆเลยนะคะ เพราะว่าสำหรับคันนี้ ใครที่ชอบฟังเพลงนะคะ บอกไว้เลยว่า X Series ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ เพราะว่าให้ลำโพงมาถึง หก จุดกันเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับคันนี้ไม่ว่าคุณจะอยากฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม หรือว่า ซี ดี เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี หรือว่าต้องการเชื่อมต่อกับ Bluetooth ก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ และเพิ่มระบบความปลอดภัยมาด้วยระบบเบรก เอ บี เอส ค่ะ ทำงานควบคู่กับระบบ อี บี ดี นั่นก็คือการกระจายแรงเบรกได้อย่างลงตัวนะคะ สามารถขับเคลื่อนออกตัวใช้งานระบบเบรกด้วยความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นค่ะ และคันนี้นะคะให้เกียร์มาแบบเกียร์ หก สปีดนั่นเองนะคะ ใช้งานง่ายๆสะดวกสะดวกเลยนะคะ ดูความใหม่โดยรวมของภายในแล้วนะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานมารักษาเป็นอย่างดีค่ะ และตัวพวงมาลัยของเขาเองนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เย็บตะเข็บด้ายสีแดงนะคะ เป็นเอกลักษณ์ที่ลงตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวโบไปนั่งที่เบาะหลังให้ชมความกว้างกันนิดนึงนะคะ ISUZU D-MAX X Series คันนี้นะคะ บอกไว้เลย warranty ด้วยตัวโบเองเลยนะคะ ความกว้างกว้างมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องห่างระหว่างขานะคะ หรือว่าจะเป็นช่วงระหว่างศีรษะกับหัวเก๋งกว้างมากๆนะคะ รับประกันเลยค่ะว่าเดินทางไม่เหนื่อยไม่เมื่อยแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความเดิมที่ห้องเครื่องกันค่ะว่าคันนี้เดิมและสวยแค่ไหนกันค่ะ และสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ค่ะ และให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่ ร้อยห้าสิบ แรงม้ากันเลยทีเดียวค่ะ ระบบการกระจายน้ำมันของเขานะคะ เป็นระบบ Common Rail Direct Injection นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันมาก และนอกจากนั้นนะคะ โบวารันตีให้นะคะว่าคันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักแน่นอน เนื่องด้วยว่าเราสังเกตได้จากตัวคานหน้าและคานด้านข้างเลยนะคะน็อตไม่เคยขยับแม้แต่จุดเดียวเลยนะคะ มีเพียงหนึ่งจุดเท่านั้น นั่นก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนั่นเองนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ แผ่นเพจเรียบสวยเลยนะคะ ไม่เคยผ่านการซ่อมแซมใดๆทั้งสิ้นแน่นอนค่ะ เดี๋ยวปิดให้ชมความสวยกันอีกรอบนึงนะคะ โอเคค่ะสำหรับ Isuzu D-Max Spec Cab X Series หนึ่งจุดเก้า Bluepower รุ่นปี สองพันสิบหก คันนี้ ราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และวันนี้โปรโมชั่นดีๆ ถ้าคุณมีประวัติเครดิตดีออกรถเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท และวันนี้นะคะให้โปรโมชั่นผ่อนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบสอง เดือนค่ะ วันนี้คุณจะได้ผ่อนค่างวดเริ่มต้นเพียง หกพันเก้าร้อย เท่านั้นเองนะคะ และถ้าใครที่สนใจรถยนต์สวยๆ คันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า แปด เจ็ด ค่ะ ย้ำอีกรอบนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า แปด เจ็ด หรือตามช่องทางด้านล่างนี้นะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ ทำสัญญาให้ฟรีทั่วประเทศไทย จัดส่งรถฟรีทั่วประเทศไทย วันนี้การรีวิวรถสวยของโบต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในรีวิวรอบหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ